คุณป้าใจกล้าอย่างกับทหารชายแดน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนพี่อยู่ชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ 4105 ช่วงนั้นเนี่ยที่ 4105 เนี่ยจะมีสถานการณ์นั่นก็คือว่าพม่ากับกะเหรี่ยงนะครับเขาตีกันนะครับ แล้วทีเนี้ยคือชุดเฝ้าตรวจชายแดนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปเฝ้าหน้าแนวนะครับหน้าแนวก็คือติดกับริมแนวชายแดนเลยนะครับก็คือต้องไปเฝ้าติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลพร้อมเก็บข่าวเก็บข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ รายงานผู้บังคับบัญชานะครับว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นยังไงยังไงยังไงแบบไหนนะครับแล้วก็ต้องนอนมีการสับเปลี่ยนเวรยามกันอยู่ตลอดนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปนอนข้างบน แล้วก็ไปพร้อมรถ V150 นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีการลาดตระเวนแบบเข้มข้นเลยนะครับเพื่อว่า มีบางทีเวลาเขารบกันเนี่ยเขาจะมีผู้อพยพที่เป็นชาวเมียนมานะครับเราก็ต้องช่วยเขาตามหลักมนุษยธรรมนะครับระหว่างประเทศ ใช่ไหม ตอนนั้นพวกเราก็นอนเฝ้ากันอยู่หน้าแนวนะครับจำได้เลยอยู่กันประมาณ4คน5คนนะครับแล้วก็หัวหน้าฐานอีกคนนึง นะครับ6คนอ่ะรวมหัวหน้าฐานแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆก็มีชาวบ้านนะครับขับรถเข้ามานะครับในจุดที่เรา นอนเฝ้ากันอยู่อ่ะผูกเปนอนกันอยู่เขาก็ขับรถเข้ามาครับ แล้วคือหน้าตาเขาแตกตื่นมากเลยนะ ว่ามีป้าคนนึงนะครับแก ไปเอาวัตถุอะไรไม่รู้มาตั้งไว้ตรงกลางตลาดนัดพี่ช่วยไปดูหน่อย นะครับหน้าฐานแกก็บอกว่าเฮ้ยพวกเองไปก่อน เดี๋ยวพี่เตรียมตัวเรื่องตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ส่งข้อมูลตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ตามไปแกบอกให้พวกเองไปก่อนก็พวกเราไปกันนะครับให้ไปดูว่าไปตรวจสอบว่าเป็นอะไรเผื่อ ว่าเป็นวัตถุเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วจุดที่ป้าแกตั้งนะจะบอกไว้เลยว่ามันเป็นกลางตลาดนัดที่ชุมชนที่สาธารณะนะครับคือตลาดนัดที่นั่นนะครับถ้าใครเคยไปก็คือตลาดนัดไซห้อยนั่นเองนะครับก็มันจะมีหลังคานั่นนะแบบไอ้แบบเป็นหลังคายาวๆแบบนี้นะสองข้างไอ้สามช่องอ่ะมันจะมีตรงกลางจะเป็นทางเดินแบบนี้นะนี่จะเป็นทางถนนนะครับ พอเลี้ยวซ้ายทางเข้ามันจะมีอยู่2ทางนะฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้แบบนี้หลังคาตลาดนัดยาวๆแบบนี้นะครับเนี่ยยาวๆแบบนี้3คูหาแล้วป้าแกตั้งอยู่คูหาแรกเป็นหลังคาท้ายสุดเลย ป้าแกตั้งไว้ตรงนั้นแหละแล้วถึงพอเราขับรถไปครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเข้าไปตรวจสอบครับ พบว่าเป็นอะไรรู้ไหม เป็นลูกคอเว้ยโอ้โหป้า เราก็ไปสอบถามว่าแกไปเอามาจากไหนยังไงแบบไหนนะครับก็ป้าแกก็เล่าให้ฟังนะครับว่าแกเนี่ยเก็บผักบุ้งที่มันอยู่ในน้ำนะครับแล้วแกก็ไป จ๊ะเอ๋กับลูกคอตัวนี้นะครับเป็นคอ881นะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าแกสงสัย สงสัยแล้วอยากรู้ว่าไอเนี้ยมันคืออะไรแล้วก็เลยหยิบมาก็ถือมากับผักบุ้งที่แกเก็บมาแล้วแกก็เอาผักบุ้งกลับบ้านไปแล้วก็ลูกคอตั้งไว้อยู่ตรงนั้น แล้วลาบแกเก็บมาแกไม่กลัวเลยลูกคอนี่แกเอามาตั้งไว้ในกลางหลัดแล้วแทนที่ว่าแกจะแบบว่าพบเจอนะครับแล้วก็แจ้งพวกเราให้พวกเราไปดูตรงที่เกิดเหตุแต่แกหยิบมาด้วย ซึ่งอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับเขายิงออกมาแล้วนะครับมันพร้อมระเบิดอยู่ตลอดถ้าแกไม่รู้แล้วแกไปทำให้มันกระทบกันนะตัวลูกคอเนี่ยมันไปกระทบกับพื้นหรือทำหล่นทำอะไรมันตุยนะครับผมจะบอกไว้ก่อนแกไปตั้งบอก แล้วพอเราสอบถามบอกป้า ผมก็ต่อว่าป้าไปนะเพราะว่าเราเป็นห่วงป้า ป้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วป้าหยิบมาได้ยังไง มันอันตรายมากนะป้า แล้วป้าตายไปเนี่ย มันจะยังไงอ่ะชีวิตป้านะป้าจะหยิบมาอย่างนี้มันไม่ได้นะต่อไปถ้าเจอไอ้ของแบบนี้ป้าแจ้งพวกผมไม่ใช่ว่าป้าไปหยิบมา เพราะว่าที่ผมพูดนี่ไม่ที่ผมพูดที่ผมต่อว่าไม่ใช่เพราะว่ามันได้ผลประโยชน์อะไรกับผมหรืออะไรมันเป็นชีวิตของป้าเองเราก็ต่อว่าแกแบบนี้แกก็น่าเสียเลยนะแกก็ไปนั่งที่บ้าน แล้วทีนี้ทำผือดีเรา กับทีนี้ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับถ้าใครเคยเห็นคลิปเมื่อก่อนที่ผมลงอยู่อะก็ พี่ในฐานนะครับเป็นรุ่นพี่ผมรุ่นหนึ่งนะครับแกก็หยิบ ห่วงยางนะยางรถยนต์นะครับก็เอาไปตั้งทับทีนี้ผมก็เอามือไปสอดเพื่อที่จะไม่ให้มันกระทบให้มันวางเบาที่สุดอะ แล้วตอนนั้นคือเพื่อนที่มาทั้งหมดนี่ก็ยืนอยู่รอบๆกันหมดป่าหัวหน้าฐานแกก็ไปนะไปเสร็จปุ๊บแกโอเคตรวจสอบแล้วเรียบร้อยก็ให้ผมโทรแจ้ง EOD จังหวัดระนองนะครับเพื่อที่จะมา นำเคลื่อนย้ายเพื่อทำลายนะครับเราก็แจ้งไปว่าเป็นลูกอย่างนี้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  เสร็จทีนี้นะครับพอได้เวลาประมาณช่วงเย็นช่วงค่ำหัวค่ำนะครับ EOD เขาก็มานะครับเขาก็เตรียมเครื่องมือเตรียมอะไรมาเรียบร้อย ทีนี้ครับก็ตรวจสอบพวกเราก็ล้อมอะไรไว้หมดแล้วแหละพอล้อมไม่ให้คนเข้านะครับแล้วก็แจ้งชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นในพื้นที่คือไม่ให้เข้าใกล้เลยนะครับมันอันตรายมากนี้พอ EOD มานะเขาก็ตรวจสอบแล้วว่าลูกนี้มันมีโอกาสระเบิดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะมันยิงออกมาแล้วถ้ามันเกิดการกระทบกันนะครับระเบิดแน่ มันอาจจะทำงานได้ตลอดก็คุยกันว่าจะเอายังไงนะพอปรึกษากันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปรายงานผู้บังคับบัญชาเสร็จเรียบร้อยแจ้งเรื่องเคลื่อนย้ายนะครับพอแจ้งเรื่องเคลื่อนย้ายเสร็จปุ๊บพี่ EOD กับหัวหน้าฐานผมน่ะก็ไปเอาลังโฟมมาใส่ทรายเททรายใส่โอ้โหเป็นประสบการณ์อย่างดีเลยเรื่องเททรายใส่ลังโฟมหลังจากนั้นครับ ค่อยๆเคลื่อนย้ายลูกนะครับลงลูกคอเนี่ยลงไปในลังทรายจังหวะที่ยกลังทรายเนี่ยก็ค่อยๆยกขึ้นหลังกระบะรถยกกันประมาณ4คนเพื่อไม่ให้มันเกิดการกระแทกอะไรเลยอ่ะนิ่มที่สุดอ่ะพอยกขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็เคลื่อนย้ายครับขับรถไปให้เบาที่สุดนะไปที่ฐานชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่4105ก็ไปอยู่เอาไปวางไว้ที่สนามบอลกลางคืนเนื่องจากว่าสภาพมันอันตรายเกินไปพี่ EOD เขาก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยทำลายพรุ่งนี้นะอีกวันนะครับพี่ EOD เขาก็จัดการเรื่อง เดินสายจะต่อเชื้อปะทุเขามันจะเป็นเหมือนฐานอ่ะอันประมาณนี้นะครับแล้วก็ผูกกับไอตัวลูกคอเขาก็ดึงลากสายผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกอะไรนะครับเสร็จเขาก็ลากสายไฟนะครับมาจนถึงที่ปากทางเข้าฐานนะครับห่างอยู่ประมาณ50เมตรไอจุดที่เอาลูกคอไปวางเนี่ยนะที่แบบว่าเป็นบังเกอร์นะครับเป็นร่องเลยเป็นร่องสูงๆเลยเป็นร่องสูงๆขึ้นมาก็จะเป็นสนามบอลนะครับแล้วร่องด้านล่างแล้วก็จะมีร่องด้านข้างก็คือซึ่งสภาพแวดล้อมตรงนั้นไม่มีอันตรายนะครับไม่มีบ้านประชาชนที่อยู่โดยรอบนะครับแล้วก็เวลาจุดระเบิดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าจุดระเบิดก็ที่กำบัง3ครั้งนะครับแล้วก็กดต้มลงไปโอ้โห กระจายนะฝุ่นควันฝุ่นที่อยู่ตรงนั้นขี้ดุงขี้ดินกระจายเลยนะครับก็เป็นอันแบบว่าเสร็จเรียบร้อยทำลายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ่ายเก็บภาพนะครับการทำลายเสร็จสิ้นแบบมันก็จะต้องบอกว่าการทำลายเนี่ยวัตถุระเบิดเนี่ย เสร็จสมบูรณ์ การระเบิดเนี่ยสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเมื่อเรื่องนี้ไม่เข้าใจมากเท่าไหร่นะครับแต่เคยได้ยินหัวหน้าฐานแกบอกมาว่าถ้าสมมุติว่าเราทำลายไปแล้วเนี่ยนะครับ การจุดระเบิดครั้งนี้นะครับมันสมบูรณ์หรือไม่อะไรเงี้ยมันก็ต้องบอกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปรายงานผู้บังคับบัญชาก็เสร็จเรื่องโอ้โหป้าแม่งโคตรใจกล้าเลยหยิบมาได้ยังไงอะตัวผมก็ไม่กล้าหยิบนะต้องแจ้งให้ EOD เข้ามานะครับถามว่าหยิบได้ไหมหยิบได้เลยแต่ว่าเฮ้ยมันอันตรายถึงชีวิตเลยนะเว้ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆป้าแกอยากรู้ว่าลูกอะไรแค่นั้นเองแกก็เลยหยิบมาวางกลางหลานนัดโคตรฮาแต่บอกจริงๆการทำงานจริงไม่ฮานะครับ